เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ผู้เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น มีการประเมินวิทยฐานะสำหรับครู เดิมใช้ว.17 หรือว.10 สำหรับพื้นที่จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และจังหวัดสงขลาบางอำเภอ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ว.21 เมื่อปี 2560 ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2560 เพื่อเลื่อนการประเมินวิทยฐานะ และปัจจุบัน จากผลการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ.ครั้งที่ 1/2564 โดยมีนายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานนั้น ที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สำคัญคือ เห็นชอบร่างหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู สืบเนื่องจากกคศ.ในคราวประชุมครั้งที่ 9/2563 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ได้เห็นชอบการกำหนดมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่งทุกวิทยฐานะสำหรับตำแหน่งครู ซึ่งเป็นการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง การจัดการศึกษาในปัจจุบัน ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก รวมทั้งกำหนดลักษณะงาน ที่ปฏิบัติ 3 ด้านคือ ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทั้งนี้ เพื่อให้เป็นไปตามโมเดลการศึกษายกกำลังสองของกระทรวงศึกษาธิการ คือปลดล็อก ปรับเปลี่ยน เปิดกว้าง จึงเป็นที่มาของการจัดทำร่างหลักเกณฑ์การประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู ซึ่งร่างหลักเกณฑ์การวิธีการใหม่นี้สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. กำหนดให้ข้าราชการครูทุกคนทำข้อตกลงในการพัฒนางานกับผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นประจำทุกปีประกอบด้วย2ส่วน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่จะเสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียน โดยมีรอบการประเมิน ปีงบประมาณละ1ครั้ง โดยการประเมิน เกณฑ์การประเมินไม่ต่ำกว่า70%ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการบริหารงานบุคคลได้แก่ ใช้เป็นคุณสมบัติในการขอรับ การประเมินเพื่อให้มีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะ ใช้เป็นการประเมินเพื่อ คงวิทยาฐานะ และใช้เป็นองค์ประกอบในการประเมินเพื่อพิจารณาเงินเดือนอีกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ครั้งหน้าผมจะมาเล่าถึงคุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอ และเงื่อนไขในการลดเวลาทำวิทยาฐานะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ